นะครับ มาพบกับผมอ้าว กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมรายการ Olomo TV เอาแล้วนะฮะ เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ เข้าเลยสิเข้าเข้า เอาละ skin ผม Olomo TV เป็นไง สร้างเซิร์ฟดีกว่าไหมโอ้โห19เซิร์ฟมาเหรอ กูนี่มันโหดเหลือเกินย่า เอาละ เออ เอาละเข้าแล้วนะฮะ ตอนนี้ โลเฮสโนโกเลม เหมือนดิวโดเลยไหม มันเหมือนตัวอะไรบางอย่างดูรอยดิ ลอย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 โอ้โหตกมาฝักทองแก เอาละตอนนี้เราก็จะมาสอนสร้าง iron อะไรวะ snow นะฮะทำง่ายๆวิธีทำง่ายๆนะฮะเราก็แค่สร้างบล็อก บล็อกฟักทองไม่ได้เอามาด้วยซะสิ ฟักทองอะไรก็ได้สองหัวเอาหัวติดไว้แล้วกัน ครับครับ นะเมื่อกี้แม่ผมกำลังจะไปอาบน้ำเดี๋ยวค่อยฮะ เราก็ไปเลยไป แบบวิธีสร้างก็แค่เนี้ยเดี๋ยวดูนะ เอาเฮ้ยสาบนหัวเลยโอ้ the fuck the fuck ตีได้แค่มือก็ตายแล้วเดี๋ยวดูนะ ตีแค่มือ ไม่ตายขนาดนั้นสิ เลือดมันต้องเยอะสองสามทีตายสี่ห้าทีตายนะ เอาละ ถ้าใช้ดาบนี่ดาบไม้ สองทีตาย นี่คือธนู สาม สองสามสี่ห้าห้าที ทำไมฮะ เอาอีกด snowball หนึ่งสองสามสี่สี่ เออ เราจะมาสร้าง ไอ iron นะฮะ iron ยังไงต้องมีแบบไม้กางเขน เอาละเอาหัวไปยังไงก็ได้ฮะมันก็จะได้สภาพแบบนี้นะฮะ iron golem เฮ้ย ทำให้มันตีกันดีกว่า เฮ้ยอะเอ้ย นี่ใครซอมบี้ใครซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ เหี้ยซอมบี้ เอานะฮะ เราก็จะ โอ้ซอมบี้ขนาดติดเกาะนะเนี่ย นี่ไม่ได้นะฮะ นี่ มันต้องอย่างนี้ เฮ้ย โอ้ สุดโหดนะฮะเราจะมาดูสอนสร้างกันเฉยๆนะฮะ โอ้ยเมื่อกี้ Wither นะ ครับครับ กูหนู cast อยู่ หนูเล่นเกมอยู่ แป๊บเดียวไป เอาฮะ ตอนนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ เอา ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดี